วันนี้มาทานข้าววิวโขงนะครับ ไปดูบรรยากาศริมโขงกันบ้าง ว่าริมโขงนครพนมสวยแค่ไหน เห็นแล้วใครอยากจะมาเที่ยวบ้าง นี่ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเป็นไงล่ะครับ นี่บรรยากาศ นั่งทานไปแล้วก็ มองฝั่งลาวไปนะครับ บรรยากาศดีมาก ใครที่มานครพนมก็มาลองชิมดู เห็นริมโขง บรรยากาศที่นั่งก็ นี่ถ้ามาตอนกลางคืนนะ จะเห็นไฟ สวยๆนะครับ เต็มไปหมดเลย แต่นี้เรามาตอนเช้านะครับ เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนั้น เสียดายนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนกิน ห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ ห้องเป็นสัดส่วน ฝนกำลังจะมาแล้ว ลมเย็นสบายนะ บรรยากาศงามๆนะครับ นั่งกินข้าวแล้วก็มองดูแม่น้ำโขงฝั่งลาวไป อากาศดีมากครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าคราวหน้าจะไปรีวิวอะไรกัน